อันนี้คือต้มยำแข
ทอดแล้วเมียไปทั้งหน้าแล้วทั้งไง
นะครับ
อ๋อเป็นไง สมอุ้งไว้ ในการอยู่เนาะ บ่เข้าเลย นี่เออตัว
ดูอ่อนตัวนี้
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับสวัสดีท่านผู้ชม นะครับ ทุกคนนะครับทุกท่าน นะครับมื้อนี้เฮ็ดหยังกินนี่
ไอ้พัด พัดเอ่อ
เนื้อ
เนี่ยมีเกล็ดเกล็ดยังไง
เนื้อแขนะครับ นะครับ ทีมงาน ธงไซ มิวสิกนะครับ
ทีมงานคุณภาพ
ทีมงานคุณภาพ นะ
หรือเปล่า
หรือเปล่า
ก็ไม่รู้สินะ
เนี่ย นี่กำลังสับอันนี้
นี่เบิ่งอันในในยี่ห้อนี่แม่งเป็นของแท้ว่ะปิ้น
นี่ครับ
บ่รู้ได้บ่เคยกิน
อันนี้เป็น เนื้อแขสำเร็จมาแล้วนะครับ
จระเข้
เลี้ยงไว้หลังบ้านนี่ไม่เห็นบ่
นะ
เลี้ยงไว้หลังบ้านนี่
เลี้ยงไว้หลังบ้านธงไซมิวสิกนี่วะ
อืม
อืม
เรียกว่าแค่ประตูห้อง
<laughs> อันนี้เรามีเมนูผัดผัดเผ็ดแล้วก็ต้มยำ เนาะ อ่ะมาเบิ่งนะครับ อันนี้ อันเต๋อนะครับเต๋อ
พ่อครัว
พ่อครัว หัวปลานะครับสั่งมาจากนอกนะครับนี่
นอกบ้าน
อืม
อันเตอเมียคุ้ม
อันเต๋อเมียคุ้มเป็น กุ๊กนะครับ
ใส่ไปเลย
แซ่บๆ
ได้ไร
ไม่ต้องทิ้ง
น้ำกันนะครับ
อีกคนนึง เครื่องมันต้องเยอะเลย
เครื่องเยอะ
พี่อีกแง่พอ
หอม
ใช่บ่พี่กัน
ยืด
แล้ว
ฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตอนที่เอา ลงหม้อนะครับ
ใกล้ซื่อๆน่ะ
ตะไคร้ครับตะไคร้เอาค่ะ
อีเสียตู้เย็นไว้แม่ครูบาค่ะ
พี่ถึงว่ามีเหรอ ในนั้นเกียร์ค่ะ ใส่ลงไป
เนื้อดูคางได้นี่
สามรอด เอาพี่มันยังบ่ดัง เสียงแค่
อันยังก็บ่
เนื้อจระเข้
จากมองในดวงขางมันดี
อืม ดูคางยังก็บ่รู้เด้อ ค่าตัวแพงดิ
คนไหนได้ค่าตัวเลยมึง
อืม เผ็ดด้วย
แล้วเราผัดเผ็ดนี่
อืม
เผ็ดไรกินไม่ได้เลย
อันนี้จะเป็นผัดเผ็ดนะครับ นี่กำลังหั่นนะครับโอเคครับเราจะมาเบิ่งตอน ที่เอาลงหม้อผัดนะครับว่าจะเป็นจังไงนะครับแล้วก็ตอนซิมตอนกินกันนะครับติดตามชมกันนะครับ นี่ครับ
เอากล้องมาไหม
ตามเครื่องครับพี่น้อง
อืมเครื่องนะครับ
เครื่องผัดเผ็ด ผัดไม่ใช่ผัดกะเพรานะอันนี้วันนี้ผัดโหระพา
ผัดโหระพานะครับ ตำโดยธงไซมิวสิกนะครับ ต้องการเครื่องเสียงติดต่อได้นะครับ
ต้องการเฮ็ดไฟติดต่อได้
อืมเห็ดไฟเห็ดฟ้านะครับ
เฮ็ดลูกกับที่ตัวได้บ่
เห็ดลูกได้ติดต่อผุนครับเสือไล่ผุน อันนั้นฝ่ายผลิตลูกคัน
อืม
อ่าโอเคครับเขาจะมาเบิ้งตอนผัดแล้วแล้วก็ตอนซิมต้มนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับพี่น้อง
เสียบบ่ติ
มาน้ำเดือดแล้ว
นี่กำลังกินต้มนะครับอ้าว นี่ครับ ต้มยำ นะครับ
บักต้มแล้วบ้านเขาเลย
เป็นต้มไทยมั้ง
เออ
โอ้นั่นน้ำข้นมั้งเส้นนั่น
ต้มแซ่บ
โอ้เราเมื่อคักก่อนถึง เราเมื่อเมื่อไปคักก่อน
เก็บไปใส่กินไหม
กินกับน้ำ
ไหม
เจ้าเอาเกลือลงวะกูว่า
ใส่เลยดิใส่
มาต้ม
อยู่เลยย่องกันนะ
งานนี่มานั่งงานเหรอ
บัวไม่เฮ็ดแคนนะเนื้อแคนนะไม่เฮ็ดกินนะ
โอ้
เอาว่าละละ
อยู่เมื่อไรใช่ไหม อยู่เมื่อไรใช่ไหม
เออ
อันนี้จะเป็นผัดเผ็ดนะครับ
โอ้แม่นคัดที่เขาทาย อยู่ร้านที่เขาจะให้สุยางนี่เอาสุยาง เขาถึงจากบ้านตุเนียวมันนี้
นี่ครับอันนี้ก็คือเนื้อผัดเผ็ด นะครับผม
นั่นไม่ใช่ต้มจังใช้ โอ้ยไม่ใช่นี่บ่
ริวซะแล้ว
ได้ใช่ไหม
สิใส่ผัดหละ
เขาปั่นเครื่องในไก่ไว้เดี๋ยวลงไก่
โอเคครับเขาจะมา
ปั่นเนื้อไก่เนาะ
เบิ่งกันว่า
ใช่ว่าต้มน่ะ
ใส่แล้ว
สีแซ่บบ่แซ่บสิเป็นจังไดนะครับเขาจะมา
แซ่บบ่แซ่บอยู่น้ำข้นปรุงบ่
ติดตาม ชมกันนะว่าสิแซ่บคือเพิ่นเฮ็ดบ่หรือจังไดนะ
ปัดเด้อไผนี่ไผนี่ใช่เออ
ไว้นี่
เดี๋ยววันนี้คือผัดเผ็ดนะครับ พ่อครัวหัวปลา
พอแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้
มันยันเหี้ย
หืม ว่าดีนะแนวใด
มาแล้วเนี่ย เก็บตัวเดี๋ยวแล้ว วัน
ไม่หมดแล้วแล้วแล้ว
เอา ไม่
ไม่สายเชือก
สายเชือก
ใบมะกรูด
ตำด้วยพริกไทยอ่อนนะจ๊ะ
อืม
อย่างอย่างที่
เดี๋ยวไทยมีไทยอย่างนี้ ผมมีไทยเม็ดแค่แค่เขา ปล่อยให้แก
นี่อยู่แสมาเบิ่งกูเด้อกูเฮ็ดหยังนี่
ปลาไหล
นิดเดียว เมื่อเราไอ้มาครับกันไหม
อันนี้ ยังอย่าเห็น
ไม่
เมื่อเอ็นไปแล้วโอ้ยบ่ทันได้ว่างเลยอยู่ว่าท่านไปว่าง
บ่รู้ว่าหยังบุ
ซอสหอย
แม่นซั่นบ่
อืม
จักเหลบ่บอกที่ว่า
เขาบอกว่า
มาเด้อ
สวัสดี
พ่อใหญ่มาล่ำ ไปกินผัดแขน้ำกัน นะครับ ปล่อยถึงว่าเองไม่ได้ก็เป็นนะ ยังเลย
เป็น เป็นพวกราคา
ท่านผู้ใดขึ้นได้นะอยากรู้ว่าที่หาว่า
แล้วบอกบอก
ไป
ว่างจะไปหาเด้อ
ได้แล้วดินี่
ดี
ผมนัว
ว่า
ความสอบส่วนบุคคลปึ๊บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ก็
ไป
อย่าทายขนาดนี้เหงื่อออกไหล
เพราะอะไรว่า คือว่าเราทำได้
เรื่องโหระพาน่ะ
ยังจักหน่อย
แกต้องรับถือหมด
มา
เก่ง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 ลูก
จริงหัวเราจริง
แม่เก่งแล้วอ่านแล้ว เก่ง
รักเขา
ไปเห็นน้ำกันอยู่
ถ้าเป็นพริกสดพริกพริกสดนี่แดงนิดนึงนะ
บ้านนั้น ช่วยแค่มึง
อืม
คนไปนี่คือว่า เก่งเก่งเก่ง
ตอนงานเชื่อมงานโค้งสร้าง
เก่ง
เราคือไม่รู้หรอกเราคนเรา
ล้างมือเลยนะครับ ทุกคนอย่าดราม่า
เก่งเก่ง
เราเดี๋ยวคนว่ามัน งานขาด
เอออ่านเก่ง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 
เดี๋ยวเขาชี้ว่าดราม่า
ธรรมดา
เพราะว่าเขา เอาลงความสมุกน้ำมาแล้ว
ถือว่าเก่งเลยแหละ แต่ว่าอันคะแนนอะไร
มันก็กินก็กินอะไรต้องงง ที่แต่เขาเราบอกอะไร
รู้ไหมอากาศไหม
อะไรทำหมอที่แต่เขาเรา
กินไปเลยพอแล้ว
นี่มาแล้ว
อืม
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันอยู่เปื่อย
อ่ะโอเคครับเราจะไปพ่อกันบัดกินนะครับเอามากินกันนะครับ
เนี่ยแบบตัวเรื่องบอกบอกนี้เลยตัว
อันนี้ก็คือผัดเผ็ดนะครับ อันนี้ก็คือต้มนะครับอืม
แล้วมันได้อีตุกอะไรลูกย่านี่ ไปกับ
นะ
โอเคป่ะจ๊ะ
ย่าอี
โอ้โห
ไปนะ
กูเดียวได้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 ตุกนะ
มันอยู่สองคนไม่ได้บอก
แซ่บๆน้ำกันนะครับ
อีตุกก็ไป
ไอ้คือตั้งหาก
ไอ้เกื้อตุกไปคนเลย
อืมแซ่บเนื้อแช่
เป็นไงน้อยปะใช่ปะ
หอม หอม
ได้กันแล้วมั้ง
มาเด้อไอ้หำน้อย ไม่กินนั่นต้มยำแขะ
จักเส้นนี้พอจะไปใส่มอง
ผัดเผ็ดแขะ นะครับ
นะ
จักเส้น
กัน
สามเส้นสี่เส้น
มันบ่หลอดออกเบิดดอกป่าบ้านเฮาน่ะ
โอ้ยมันสิรอดเลย
รายการปะ
อืมก่อนก่อน
โอ้พี่ว่าพริกพี่ว่าพริกไทยพี่ว่า
อืม บ่เผ็ดด้วยผักผักกะเพราผักผักโหระพาดอกอันใส่โหระพา
ครับ
อืมแซ่บมาเด้อไอ้หำน้อย
ไปเด้ใส่โหระพากับเขาต่างกันบ่
อืม
เดี๋ยวอยู่ คิดข้างไปใส่ใส่กะเพราพร้อมใส่กะเพราพร้อม
อันนี้มันจะมีตำบักหุ่ง อันนี้คือผัดเผ็ด อันนี้คือต้มยำ แขะ
ทอดมันหยังเมียน่ะไปทั้งหนาหาเอาทั้งไม่เลย
นะครับ
บ่หลายอีพอ
เนี่ย เอาเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ครับคลิปนี้นะครับอย่าลืม กดติดตาม
เอาเป็นบักโขดิ
กด subscribe
นะ
เอาเป็นบักโขดิ
กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าที่แม่นหยังนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่ง
ไม่บักจะลาบดิ
นะครับ บ๊ายบายครับผม
เอาเป็นไง ผมอุ้ยงวย ในการอยู่เนาะ บ่เข้าเลย